สวัสดีครับวันนี้ผมต่อเจริญยนต์นะครับพาทุกท่านเข้ามาชม Hino FG เครื่อง 212 แรงช่วงยาวประมาณ3.8 เมตรนะครับ สำหรับไว้ต่อดัม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนำไปต่อดัมเพื่อใช้นะครับหรือว่าอู่ใดสนใจนำไปต่อดัมเพื่อขาย ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ 095-1416923 เบอร์ของต่อเองนะครับ ตัวนี้ก็ลองโทรเข้ามานัดนะครับวันเวลาเพื่อเข้ามาคัดงานดูนะครับ รถเข้ามาช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมทั้งตัวดูโทตัว FG ตัว FC นะครับ ผมอาจจะถ่ายแบบรีบๆสลับอาจจะดูวนๆหน่อยนะครับเพราะว่า ฝนกำลังจะมานะครับต้องขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นสภาพของแชสซีนะครับ ก็เราขายตามสภาพนะครับ ถ้าท่านใดมาก่อนก็ลองมาคัดงานดูก่อน แต่พวกนี้เราเทสแล้วนะครับเราไปขับมาเครื่องยนต์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไร ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามต่อเจริญยนต์ทั้ง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับเวลามีรถใหม่เข้ามาจะได้แจ้งเตือนนะครับขอบคุณครับ